สวัสดีครับ ยังเป็นคลิปประกวดพระสมเด็จนะครับ ที่มูลนิธิพลังบุญนะครับ ซึ่งอันนี้จัดยิ่งใหญ่อลังการเลยนะครับ ทุ่มทุนสร้างอยู่ที่ไอคอนสยามนะครับ แล้วก็ เป็นโรงภาพยนตร์ Screen X ที่ใหญ่ที่สุดทันสมัยที่สุดนะครับสำหรับพระที่ชมองค์นี้นะครับจะเป็นหมายเลขที่ สี่สิบหก ครับ นะครับ พระสมเด็จนะครับ พิมพ์ใหญ่ ชายจีวรนะครับ สุโขทัยกำแพงเพชรองค์นี้เป็นลักษณะเก่าเก็บเหมือนกันนะครับ ก็คือพระดูสวยนะครับ ถ้าใช้ไปเรื่อยๆจะอีกแบบนึงนะครับ แล้วพิมพ์อะไรต่างๆ มีความคมชัด ซึ่งเป็นพระลักษณะผิวเนื้อหนึกแกร่งนะครับ แล้วก็ออกแก่ไปทางน้ำว่านน้ำมันตังอิ้วที่เขาเรียกเรียกกันนะครับ พิมพ์เนี่ยถูกต้องนะครับเนี่ยกรอบกระจกลงลึกด้วยนะครับเห็นไหม ถึงบริเวณนี้นะครับ แล้วก็ซุ้มนะครับหักมุมไม่สมมาตร เกศทะลุแบบผ้าซุ้มใบหน้าเป็นข้าวหลามตัด อกผายนะครับเป็นลักษณะผอมมีเส้น สังคติเป็นร่องอยู่ตรงกลางนะครับ ด้านหลังนะครับมีลักษณะเหมือนแป้งโรยพิมพ์หรือที่เราเรียกกันว่าเป็นลักษณะของปูนเปลือกหอยนะที่ขับพวกแคลเซียมคาร์บอเนตขึ้นมา อันเนี้ย ล้างน้ำก็ไม่หายนะครับ จะค่อยๆผุดขึ้นมาอีกนะครับ แล้วก็บริเวณนี้สอบตรงนะครับ เฉียงมาลาดเฉียงขึ้นนะครับ เชิดขึ้นและลาดเอียงตรงลงมานะครับ ซึ่ง พระนะครับก็จะมีลักษณะที่ ออกเหลืองนะครับ แล้วผิวเนี่ย มีเห็นมวลสารเยอะด้วยนะครับ พระเนื้อนี้เดี๋ยวต้องลองดูด้วยกันนะครับ ด้านข้างเนี่ยเราเห็นลักษณะการตัดเรียบก็จริง แต่ว่า มีกรอบที่เป็นลักษณะของแม่พิมพ์หินนะครับเนี่ยเห็นไหมครับอันนี้ดูชัดเลยนะครับ เรียบๆนี่นะครับแม่พิมพ์หินนะครับ แล้วก็เป็นรอยปริแยกจากการตัด นะครับ เป็นพระลักษณะที่มีฝีมือเนี่ยก็คือเป็นลักษณะช่าง ช่างหลวงทำนะครับเนี่ยลักษณะเนื้อนี้การกดพิมพ์นะครับ ด้านหลังก็จะมี อันนี้เวลาส่องลึกๆจะเหมือนกับพื้น กระเบื้อง พื้นหินอ่อนนะครับ นะครับ ก็ต้องบอกว่านะครับ เราเห็นได้ว่าบริเวณนี้ก็คือปูนนี่แหละที่เราเรียกแป้งโรยพิมพ์เนี่ยนะครับ ส่วนโดยผิวเนื้อจริงๆเนื้อขาวเนื้อหนึกมีผงวิเศษทั้งห้าชัดเจนนะครับ ผิวก็จะออกเหลืองๆน้ำมัน อันนี้คือหินดินหยกเขียวเนี่ยมีทั้งองค์นะครับ สวยงาม แล้วก็มีกลุ่มที่เป็นแร่เหล็กนะครับ ซึ่งในมาตรฐานเราเนี่ยกลุ่มเนี้ยถ้าดำเราก็เรียกเหล็กไหลไพดำถ้าขาวเราก็เรียกเหล็กไหลยันยวงนะครับ อันนี้เฉพาะตามมาตรฐาน พี เอส ดี เอ นะครับ เราก็ถือว่าต้องเป็นสมมุติบัญญัติในการเรียกนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยเราก็ยังพบ อันนี้น่าจะเป็นลักษณะสนิมแร่นะครับ ก็มีเหล็กอยู่ด้วยนะครับ แต่ว่าองค์นี้นะครับมีพวกโลหะอยู่ทั้งองค์นะครับ แล้วก็ นี่ก็เป็นลักษณะของผลึกมันเงานะครับ หินดินดอกเขียวมีอยู่เยอะนะครับ แล้วก็มีกลุ่มรัตนชาติมีทั้งสีน้ำเงินสีฟ้าเต็มเลยนะครับ กลุ่มแร่เนี่ยนะครับ พิเศษนะครับ อันนี้ดำนะครับเนี่ยนะครับ แล้วก็ ฐานในแข้งสันชัดเจนนะครับ แล้วก็ นะครับ สวยงามนะครับ ทั้งองค์อย่าลืมนะครับ เข้าไปโหวตนะครับ ทุกคลิปมีความหมายทุกคะแนนมีความหมายนะครับ สวยมากนะครับ สวัสดีครับ